วินัย โพภิรมย์หรือฉายา นัย ตะขาบเป็นฆาตกรชาวไทยและโจรซึ่งก่อเหตุปล้นและทำร้ายเจ้าทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดพระนครเขาถูกจับกุมในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2514 หลังก่อเหตุปล้นทรัพย์ชาย 3 คนที่ปากซอยชิดลมและถูกประหารชีวิตตามคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติของรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรวินัยนับเป็นบุคคลที่สองที่ถูกประหารชีวิตตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีหลังจากการรัฐประหารตนเองของจอมพลถนอมกิติขจรเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2514 วินัยเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2495 ในย่านโบสถ์พราหมณ์ซึ่งเป็นย่านโสเภณีเขาจบการศึกษาระดับมศ.2 จากโรงเรียนพงเวศอนุสรณ์เขาคบเพื่อนที่ไม่ดีและมีการชกต่อยกันอยู่เสมอเขามักจะโดดเรียนและมีผลการเรียนต่ำทำให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนในระดับมศ.2 เขาไปเรียนต่อที่โรงเรียนการช่างฝีมือชายแต่เรียนได้ไม่ถึงปีก็ถูกไล่ออกเนื่องจากมีความประพฤติไม่เรียบร้อยต่อมาเขาไปรวมกลุ่มอยู่กับเพื่อนที่มีนิสัยอันธพาลซึ่งชอบทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นและหากินทางด้านมิจฉาชีพเขาถูกจับกุมเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2512 ในความผิดฐานลักทรัพย์และถูกศาลตัดสินให้ผู้ปกครองดูแลเป็นเวลา 2 ปีในปีต่อมาเขาถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายศาลได้ตัดสินให้ปรับเงินจำนวน 100 บาทเมื่อพ้นโทษออกมาเขาได้คุมสมัครพรรคพวกก่อคดีปล้นจี้ชิงทรัพย์วินัยได้ร่วมกับพรรคพวกก่อคดีปล้นทรัพย์ทำร้ายเจ้าทรัพย์และฆ่าเจ้าทรัพย์ไว้หลายคดีซึ่งเขาจะเอาเงินที่ได้จากการปล้นไปใช้กับสถานบันเทิงโดยคดีที่เขาได้กระทำความผิดซึ่งถูกคณะปฏิวัติพิจารณามีดังนี้ในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมปี 2514 วินัยได้ร่วมกับสุวรรณหรือโกสาลีจรูนณบางช้างหรือน้อยนาซีและสุรศักดิ์หรือแฉะคุณประดิษฐ์ก่อคดีไว้ 4 คดีดังนี้ 1. ฆาตกรรมนายเต็กหรือเซ้งแซ่ตั้งที่หน้าบาร์โซซิสเตอร์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ 2. วันที่ 29 ตุลาคม ปี 2514 เวลา 21 นาฬิกาวินัยได้ร่วมกับจรูนสุวรรณและสุรศักดิ์ฆาตกรรมนายเต็กบินแซ่ก่อพร้อมกับเอาสร้อยคอทองคำหนัก 10 บาทไปด้วยเหตุเกิดที่ปากซอยสารสิน 3. ปล้นทรัพย์นายประสิทธิ์ต้นเจริญที่หน้าที่พักรถประจำทางหน้าวัดช่างแสง 4. ปล้นทรัพย์นายมนัสทวีกุลวัฒน์ที่ถนนพัฒนาพงศ์ต่อมาในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2514 จอมพลถนอมกิติขจรได้ทำรัฐประหารตนเองและมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกทางราชอาณาจักรในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2514 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาวินัยได้ร่วมกับจรูนจี้ชิงทรัพย์นายเอี่ยวแซ่อุ่นอายุ 50 ปีที่ถนนลำพูนชัยใกล้กับสามแยกพระพลาชัยตำบลตลาดน้อยอำเภอสัมพันธวงศ์แต่เอี่ยวขัดขืนจึงใช้มีดปลายแหลมแทงเอี่ยวเข้าที่ท้องจนได้รับบาดเจ็บพร้อมกับเอานาฬิกาข้อมือจำนวน1เรือนและเข็มขัดหนังหัวทองคำ1เส้นมูลค่ารวม 4,400 บาทไปวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2514 เวลา 21 นาฬิกาวินัย จรูน สุรศักดิ์และแดงได้ปล้นทรัพย์ของนายขี่เอ๋งแซ่เอียที่หน้าสถานบริการเภสัชกรรมกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตำบลคลองมหานาคทั้ง4ได้กระชากสร้อยคอทองคำจำนวน1เส้นและล้วงเอาซองธนบัตรซึ่งมีเงินและใบสำคัญตัวคนต่างด้าวมูลค่ารวม 3,000 บาทไปถัดจากนั้นเพื่อนของวินัยได้ใช้มีดแทงขี่เอ๋งจำนวน3แผลแทงเข้าที่สีข้างข้างขวา1แผลและเข้าที่สีข้างข้างซ้าย2แผลบาดแผลทะลุเข้าที่หัวใจและช่องท้องขี่เอ๋งได้วิ่งกระเสือกกระสนเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนจะล้มลงที่ถนนบริเวณป้ายรถเมล์ข้างโรงพยาบาลเฉลิมเขตต่อหน้าประชาชนบนรถเมล์และที่สัญจรไปมาขี่เอ๋งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจแต่เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังจากเกิดเหตุเพียงเล็กน้อยวันที่ 4 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาวินัย สุวรรณและพรรคพวกอีก2คนได้ร่วมกันปล้นทรัพย์ชาย3คนได้แก่นายปีชายานโยธินนายประเสริฐตรงกานนท์และนายวิทยาปิยโรจน์เสถียรที่ปากซอยชิดลมโดยทั้ง3เป็นพนักงานบริษัทของชาวต่างชาติ2คนและพนักงานปูนซีเมนต์1คนหลังจากที่กลุ่มของวินัยได้นาฬิกาของเจ้าทรัพย์ไปคนละเรือนพร้อมกับเงินของวิทยาจำนวน115 บาทโดยคิดเป็นมูลค่ารวม 2,515 บาททั้ง3จึงวิ่งติดตามกลุ่มของวินัย วินัยจึงใช้ปืนยิงทั้ง3แต่กระสุนไม่ถูกใครจ่าสิบตำรวจสุภัสสมหวังสายตรวจของสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเขต1กับพลเหลือท้วงผึ่งจึงเข้าจับกุมเขากับสุวรรณส่วนพรรคพวกอีก2คนหลบหนีไปได้หลังจากถูกจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาวินัยไปค้นซ่องโสเภณีของนางไลซึ่งเป็นที่ที่เขาไปอยู่หลังจากก่อเหตุฆาตกรรมขี่เองจากการตรวจค้นพบเสื้อสีขาวและรองเท้าหนังกลับซึ่งเป็นชุดที่เขาใส่ไปในวันที่ก่อคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเขต1ได้ทำการสอบปากคำวินัยตลอดเวลาที่สอบปากคำวินัยเขาตอบข้อซักถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและไม่ได้ระแวงว่าจะถูกหัวหน้าคณะปฏิวัติสั่งประหารชีวิตเขากล่าวอย่างมั่นใจว่าอย่างมากก็ถูกคำสั่งจำคุกตลอดชีวิตเท่านั้น วินัยเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าเคยก่อคดีมาทั้งหมดประมาณ9คดีแต่จำไม่ได้ว่าก่อที่ไหนบ้างวินัยได้รับสารภาพว่าหลังจากที่ปล้นฆ่านายขี่เองแล้วทั้งวินัยสุรศักดิ์จรูนและแดงได้เดินย้อนไปขึ้นรถประจำทางแล้วไปลงที่หน้าวัดสามงามก่อนจะนั่งแท็กซี่ไปยังพระโขนงด้วยราคาคนละ300 บาทโดยในช่วงกลางคืนของวันเดียวกันวินัยได้พาพรรคพวกไปใช้จ่ายเงินจนหมดที่ไนท์คลับย่านเพลินจิตเขายังได้สารภาพถึงคดีปล้นนายเอี่ยวแซ่อุ่นเมื่อตำรวจนำตัวของนายเอี่ยวมาดูก็สามารถชี้ตัวของวินัยได้อย่างถูกต้องส่วนของกลางในคดีนี้เจ้าหน้าที่สามารถค้นได้จากโรงรับจำนำเขายังได้สารภาพถึงคดีปล้นที่หน้าโรงแรมศรีรุ่งเรืองบริเวณเชิงสะพานกษัตริย์ศึกปล้นและฆาตกรรมนายเต็กบินแซ่ก่อที่ซอยสารสินและปล้นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถนนพัฒนาพงศ์ในช่วงหัวค่ำของวันที่ 4 ธันวาคมแต่ชายคนดังกล่าวไม่ได้แจ้งความเขาได้ให้การว่าพวกของเขามีประมาณ 7-8 คนและปล้นมาแล้วประมาณ 7-8 ครั้งเมื่อลงมือแล้วจะมักทำติดต่อกันอีกหลายรายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งทำสำนวนทุกคดีให้เสร็จโดยเร็วเพื่อส่งให้คณะปฏิวัติพิจารณาโทษในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2514 พลโทเฉลิมชัยจารุวัฒน์หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคณะปฏิวัติได้แถลงถึงการจับกุมวินัยและสุวรรณจากเหตุปล้นทรัพย์บริเวณถนนเพลินจิตเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมและเขายังได้แถลงอีกว่าการกระทำดังกล่าวนับเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะปฏิวัติซึ่งประกาศบทลงโทษหนักต่อผู้ที่ประกอบอาชญากรรมทำลายชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นในเรื่องนี้หัวหน้าคณะปฏิวัติได้สั่งดำเนินการลงโทษแก่บุคคลที่บังอาจประพฤติก่อกวนความสงบสุขของประชาชนโดยไม่มีการลดหย่อนใดๆส่วนคนร้ายอีก2 คนที่หลบหนีไปนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกสืบสวนติดตามและจะรายงานให้หัวหน้าคณะปฏิวัติต่อไปในวันที่ 13 ธันวาคม 2514 พลตำรวจตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ได้แถลงกับผู้สื่อข่าวถึงกรณีคณะปฏิวัติให้เร่งรัดให้สอบสวนทำสำนวนคดีของวินัยซึ่งพฤติการของคดีเป็นการกระทำอย่างอุกอาจแบบเย้ยคำสั่งคณะปฏิวัตินั้นซึ่งในขณะนี้ทางสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี 1ในเขตนครบาลกรุงเทพใต้ได้รวบรวมส่งสำนวนคดีของวินัยให้กับกองบังคับการแล้วและกองบังคับการได้ส่งเสนอให้คณะปฏิวัติในเวลา 11 นาฬิกาของวันเดียวกันได้มีข่าวลือว่าคณะปฏิวัติได้ประชุมพิจารณาและมีผู้เสนอให้ประหารชีวิตวินัยด้วยการยิงเป้าเช่นเดียวกับสมศักดิ์ขวัญแก้วผู้ก่อเหตุฆาตกรรมนายทหารอากาศชาวอเมริกันที่อำเภอสัตหีบซึ่งถูกประหารชีวิตไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมของปีเดียวกันโดยคาดว่าคณะปฏิวัติจะประกาศคำสั่งที่แน่นอนให้ประชาชนทราบโดยเร็ววันที่ 16 ธันวาคม ปี 2514 จอมพลถนอมกิติขจรได้มีคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติที่ 4/2514 โดยมีคำสั่งให้ประหารชีวิตวินัยโพภิรมย์จากการกระทำผิดทางอาญาก่อนการประกาศกฎอัยการศึก 4 คดีและหลังประกาศใช้กฎอัยการศึก 3 คดีส่วนสุวรรณสาลีมีคำสั่งให้จำคุกตลอดชีวิตโดยเห็นว่าสุวรรณไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใดและเคยต้องโทษในความผิดฐานซ่องโจรนับว่าวินัยและสุวรรณมีสันดานเป็นโจรไม่ประกอบอาชีพสุจริตเหมือนพลเมืองดีประกอบแต่กรรมชั่วปล้นจี้ฆ่าคนตามท้องถนนหลวงต่อหน้าผู้คนที่สัญจรไปมาโดยไม่หวั่นเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองจนเป็นที่เดือดร้อนหวั่นเกรงแก่ประชาชนเป็นลำดับมาแม้ผู้ต้องหาทั้งสองจะให้การรับสารภาพและชี้ที่เกิดเหตุด้วยความสมัครใจก็เป็นการจำนนต่อพยานหลักฐานสมควรลงโทษเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างโดยกำหนดให้เรือนจำกลางบางขวางเป็นสถานที่ประหารชีวิตวินัยหลังจากคณะปฏิวัติได้ออกคำสั่งพลตำรวจตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ได้สั่งการไปยังสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเขต1เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดกับสุวรรณและวินัยโดยมีคำสั่งให้จัดกำลังเฝ้าระวังการฆ่าตัวตายของผู้ต้องหาและให้พลสมพรอุยนันท์กับพลสุพัฒน์อินสมหวังแต่งกายนอกเครื่องแบบเป็นผู้ต้องขังไปนอนร่วมห้องกับทั้งสองและยังมีคำสั่งให้พลปรีชาผู้จับกุมวินัยถูกนำตัวไปขังในห้องเดียวกับวินัยโดยทำทีว่าปรีชาถูกผู้บังคับบัญชาสั่งคุมขังเนื่องจากทำผิดวินัยตลอดทั้งคืนวินัยไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะถูกประหารชีวิตเขายังคงนอนหลับได้ตามปกติมีเพียงครั้งเดียวที่เขาตื่นขึ้นมาและถามพลปรีชาว่าทำไมถึงมีคนจำนวนมากอยู่ในโรงพักปรีชาตอบว่ามีคดีเรื่องธรรมดาวินัยบ่นว่าหนาวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำผ้าห่มกับหมอนเข้าไปให้วินัยและเขาก็หลับต่อไป 17 ธันวาคม 2514 เวลา 5:45 น.พลตำรวจโทมนชัยพันคงชื่นสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแถวสองด้านจากปากประตูห้องขังถึงรถจี๊ปที่จอดอยู่ณสถานีตำรวจถัดจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบิกตัววินัยออกมาจากห้องขังเขามีอาการตื่นตกใจเล็กน้อยและหยุดชะงักตรงเชิงบันไดชั้นบนแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวลงบันได5ขั้นวินัยเข่าอ่อนจนเจ้าหน้าที่ต้องพยุงแล้วพาเดินไปยังหลังรถจี๊ปแลนด์โรเวอร์ตราโล่นหนู50หมายเลขทะเบียน00984ส่วนสุวรรณเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเบิกตัวขึ้นรถจี๊ปไปได้รวดเร็วกว่าวินัยโดยนำตัวสุวรรณขึ้นรถจี๊ปตราโล่หมายเลขนหนู51ทะเบียน 00804 รถจี๊ปทั้งสองคันมุ่งหน้าออกจากสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเมื่อเวลา 5:50 น.เพื่อมุ่งหน้าไปยังเรือนจำกลางบางขวางโดยมีรถวิทยุตำรวจขนาบข้างและมีรถของหนังสือพิมพ์วิ่งตามขบวนรถคุ้มกันของตำรวจเป็นกลุ่มใหญ่ขบวนรถคุ้มกันไปถึงหน้าเรือนจำกลางบางขวางเมื่อเวลา 6:30 น.เมื่อรถเข้าถึงในเรือนจำเจ้าหน้าที่ได้แยกตัวทั้งสองออกจากกันโดยสุวรรณถูกแยกตัวไปฟังคำสั่งจำคุกตลอดชีวิตและนำขึ้นไปคุมขังในแดนที่ 1 เมื่อเวลา 6:35 น.ส่วนวินัยเจ้าหน้าที่ได้แยกตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือถัดจากนั้นพัสดีของเรือนจำได้อ่านคำสั่งคณะปฏิวัติให้ประหารชีวิตให้ฟังตลอดเวลาที่ฟังเขารับฟังด้วยอาการสงบและมีน้ำตาไหลคลอเบ้าตาหลังจากฟังคำสั่งหัวหน้าคณะปฏิวัติเจ้าหน้าที่ได้นำตัวของเขาไปยังหอรักษาการ7 ชั้นเพื่อฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาสายฐานมงคโลในเรื่องกฎแห่งกรรมเมื่อผิดพลาดไปแล้วให้ปลงในชีวิตโดยเทศโปรดเขาด้วยการไตรลักษณ์วินัยฟังเทศด้วยอาการสงบโดยมีน้ำตาไหลนองหน้าเมื่อเทศจบเขาฟุบลงแทบตักพระมหาสายแล้วใช้จีวรเช็ดน้ำตาก่อนจะก้มกราบเขาได้ถวายเงินเป็นปัจจัยให้พระไป5 บาทส่วนอีก20 บาทเขาขอฝากให้แม่เมื่อเขาเสียชีวิตแล้วถัดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยกอาหารมื้อสุดท้ายมาแต่เขาปฏิเสธที่จะรับประทานเพราะกินไม่ลงถัดจากนั้นได้ให้เขียนพินัยกรรมและจดหมายเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรจึงไม่ได้ทำพินัยกรรมเขาแสดงความจำนงที่จะบริจาคดวงตาทั้งสองข้างให้แก่สภากาชาดไทยเขาเขียนจดหมายสั่งเสียถึงพ่อแม่จำนวน1 บรรทัดโดยมีใจความว่ากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพลูกขอลาพ่อแม่พี่ๆน้องๆไปก่อนขอให้แม่ดูแลรักษาน้องให้ดีอย่าให้เอาอย่างผมระหว่างการเขียนเขาได้ร้องไห้อีกแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน3 นายได้พาตัวเขาไปยังศาลาแปดเหลี่ยมหรือศาลาเย็นใจวินัยได้ขอเดินไปเองโดยไม่ขอนั่งรถเข็นซึ่งเขาสามารถเดินได้อย่างปกติเมื่อถึงศาลาแปดเหลี่ยมนายดอกรังวงนรงค์และนายชมชิมพัฒน์เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงได้ผูกตาเขาด้วยผ้าดิบสีดำแล้วนำเข้าสู่สถานที่หมดทุกข์แล้วผูกมัดกับหลักประหารคำพูดสุดท้ายของเขาก็คือผมขอฝากคำพูดไปถึงแม่ผมด้วยขอให้เลี้ยงน้องๆให้ดีผมไม่มีทางแล้ววินัยถูกประหารชีวิตเมื่อเวลา 7:56 น.โดยเพชฌฆาตมุ้ยจุ้ยเจริญใช้กระสุนจำนวน8 นัดเขานับเป็นบุคคลแรกที่ถูกประหารชีวิตโดยอำนาจมาตรา 17 จากคดีในเขตกรุงเทพมหานครหลังจากการรัฐประหารตนเองของจอมพลถนอมกิติขจรเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2514 หลังจากการประหารชีวิตวินัยได้มีประชาชนจากจังหวัดพระนคร ธนบุรี นนทบุรี และสมุทรปราการทยอยมารอดูศพของเขาที่วัดบางแพรกใต้อย่างเนืองแน่นในเวลา 9:45 นาทีสุชินโพพิรมพ่อของเขาได้ไปติดต่อขอเยี่ยมวินัยแต่ได้รับคำตอบว่าถูกประหารชีวิตไปแล้วหลังจากได้รับคำตอบสุชินได้น้ำตาไหลออกมาและบอกว่าไม่นึกว่าจะประหารเร็วเช่นนี้เขาจึงไปยื่นเรื่องขอรับศพวินัยเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลแต่หลักฐานเอกสารคลาดเคลื่อนชื่อตามหลักฐานทางราชการของวินัยคือวินัยโพพิรมแต่สุชินแจ้งนามสกุลเป็นโพธิพิรมทำให้ไม่สามารถรับศพได้เขาจึงต้องกลับไปแก้ไขเอกสารให้ถูกต้องหลังจากได้รับอนุญาตให้รับศพในเวลา 12 นาฬิกาญาติพี่น้องของวินัยได้นำรถบรรทุกไปจอดไว้บริเวณวัดบางใต้เพื่อรับศพของวินัยในเวลา 15:35 นาทีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำและนักโทษชั้นดีได้นำศพของวินัยซึ่งบรรจุในโลงไม้ยางออกมาจากเรือนจำผ่านทางประตูแดงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพิมพ์ลายนิ้วมือของวินัยอีกครั้งเพื่อยืนยันตามระเบียบของเรือนจำว่าประหารไม่ผิดตัวญาติของเขาได้นำโลงศพขึ้นรถบรรทุกแล้วนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดลุ่มเจริญศรัทธาในย่านตรอกจันทร์ในเดือนเมษายนปี 2515 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจพระโขนงเขต1ได้จับกุมจรูนหรือน้อยนาซีและอูดไม่ทราบนามสกุลหลังจากก่อเหตุชิงทรัพย์ต่อมาในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2515 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมจับกุมสุรศักดิ์ที่บ้านในหมู่ที่ 4 ตำบลลาดกระบัง อำเภอลาดกระบัง นครหลวงกรุงเทพธนบุรี ซึ่งสุรศักดิ์และน้อยได้ร่วมก่อเหตุกับวินัย 5 คดี และทั้งสองยังได้ก่อเหตุชิงทรัพย์และฆาตกรรมอีกที่บาโซซิสเตอร์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2515 เวลา 22 นาฬิกาโดยจรูนแทงนายเซ้งหรือเกตแซ่ตั้งจนเสียชีวิตส่วนสุรศักดิ์ยิงสุชาติแซ่อึ้งจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งสรุปสำนวนเพื่อเสนอให้กับคณะปฏิวัติพิจารณาโดยเสนอให้ประหารชีวิตทั้งสองเนื่องจากหลังจากการประหารชีวิตวินัยไปแล้วทั้งสองยังก่อเหตุชิงทรัพย์และฆ่าคนอีกโดยไม่หวั่นเกรงต่อโทษต่อมาในวันที่ 9 มิถุนายน 2515 คณะปฏิวัติได้พิจารณาลงโทษรุนแรงกับนายจรูน ณ บางช้างหรือน้อยนาซีนายสุรศักดิ์คุณประดิษฐ์และนายอำนาจหรือแดงมโนสตาเนื่องจากทั้งสามได้ประกอบกรรมชั่วปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ตายตามท้องถนนหลวงต่อหน้าประชาชนที่สัญจรไปมาโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองโดยเฉพาะจรูนแม้ว่าวินัยซึ่งเป็นลูกพี่ถูกประหารชีวิตไปแล้วก็หาไม่ได้เกรงกลัวในโทษทัณฑ์ที่จะได้รับกลับกระทำผิดซ้ำจึงมีคำสั่งให้ลงโทษประหารชีวิตจรูนแต่จรูนยังเป็นเยาวชนอายุเพียง 17 ปีจึงมีคำสั่งให้จำคุกตลอดชีวิตส่วนสุรศักดิ์กับอำนาจกระทำผิดร้ายแรงไม่เท่าจรูนจึงมีคำสั่งให้จำคุกตลอดชีวิต